จริงหรือไม่คะ
จริงครับฮะ
ที่เราทั้งสองคนบอกคิดถึงกันตลอดเวลา
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับผม
จบง่ายๆเลยไม่ไปต่อ
ไม่
ทำไม
ไม่ถ้าใคร
จริง
มันหล่อเห็นมีคลิปหลุดออกมา
ชัดจริงอย่างนี้ล่ะ
คนคนที่จะบอกว่าคิดถึงกันตลอดเวลาแปลว่าไม่ได้คิดถึงจริงฮะใครในชีวิตคนเราหนูคิดถึงอ่ะพรุ่งนี้ก็คิดถึงก็แปลกใครจะไปเชื่อถูกป่ะหนูมันต้องให้ความคิดถึงทำงานกันบ้าง
อืม
อื
บอกทุกวันก็ไม่เชื่อหรอก
ม อืม ก็ <chuckles> ไม่ได้เจอหลายวันอยู่ครับ ก็ได้ทำงานอยู่บ้างครับ <chuckles>
อ่า
ทำงานอยู่บ้างทำงานทุกวัน
ไม่ หมายถึงว่า
เพราะเพราะ
ความคิดถึงก็ได้ทำงานอยู่บ้
อ๋อ
พอความคิดถึงทำงานและความรู้สึกเราเป็นไงฮะ
าง ก็ เอ่อ ปกติแบบที่ผ่านมาจะเจอกันแทบทุกวันครับ แต่ว่า
แล้วหนูไม่ดีใจหรอจะได้แบบว่าเออแบบเบื่อหน้าเฮียแล้วนานๆทีก็เจออะไรเงี้ย
อ้าว
อันนี้มาในเชิงน้อยใจ
เออจะ
มาเชิงตัดพ้อเสียงั้นแหละ
<laughs>
<chuckles>
แต่จริงๆพูดคิดถึงกันบ่อยนะคะหมายถึงว่ามีแบบส่งข้อความแบบนี้ไม่เจอกันแล้วคิดถึงกันบ่อยไหม
บ่อยไหมไม่ไม่บ่อยไม่บ่อยครับเพราะว่าเจอกันบ่อยใช่ฮะนานๆทีจะแบบ
เจอกันมากกว่า
ใช่ครับปกติเจอกันเยอะครับ
ใช่เจอกันมากกว่า ไม่เคย ไม่เคยเกิน
เรียกว่า แทบ โอ้โฮ แต่แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณแบบ
ไม่เคยเกินเจ็ดวัน
หก
ก็ไม่ก็ไม่ถึง
หกเจ็ดวันครับที่ไม่ได้เจอ ใช่ รู้สึกว่าจะนานสุดในรอบเท่าไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
หลายเดือนแล้วเหรอที่ไม่ที่ไม่เจอหมายถึงว่าในช่วงเจ็ดวันยังไม่เจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ฮะก็หนูก็มีงานเฮียก็มีงานฮะวันนี้ก็ทำหลายโปรเจกต์เลย
อ๋อคิดถึงกันมีการแบบเขาเรียกนะมีพอเจอกันแบบมีทักทายหรือมีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
มีแซวมากกว่าชอบแซวแล้วนี่ก็ถามไปอะไรนะขอทอขอขอทอคืออะไรหนู
เออ
คอถอ
เออขอถอคืออะไรหนู
อ่า
รอทอคิดถึง ใช่ไหม
แล้วพอตอนแรกผมไม่รู้ตอนแรกผมไม่รู้จริงแล้วตอนนี้ต้องอ่านแบบว่าอ่ะแฟนคลับโพสต์อะไรนะอ๋อคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออ
เออ
ต้องมีมอมอข้างหลังด้วยลูก
เดี๋ยวพิมพ์ อะไรนะครับ
ต้องมีมอมอข้างหลังด้วย
มอมอ คืออะไรอะ
มากๆไงลูก
อ๋อโอ๊ย
อ๋อ
อ่ะโอเคเราข้ามข่าวนี้เลย
ไป <laughs> ไปเรื่องต่อไปค่ะ
เออถามถึงซีรีส์บ้างได้ไหมคะเป็นไงบ้างซีรีส์
วันนี้วันนี้ก็มีออกกองฮะแต่วันนี้เรา
ถามตลอด
อืม
มีงานฮะวันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งฮะผมมีจิมมี่โอมแล้วก็มีนักแสดงที่เขาเพิ่งปล่อยรูปมา
อ่า
ก็มีแบบหลากหลายนักแสดงมากอย่างที่บอกมันเป็นแบบโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูเพราะว่าเราก็ใส่สุดเหมือนกันนะครับผมใครที่ไม่ได้เห็นผมบูก็จะเห็นผมบูใครที่ไม่ได้เห็นหนูแบบองอาจมีมาดอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นหนูแบบ strong แข็งแกร่งมากขึ้น
อืม ปกติอาจจะแบบว่ามีแต่ยิ รอยยิ้มครับใช่
อ่า
อาจจะไม่ได้ทำหน้าแบบว่าเชิด
ใช่
ๆ เท่าไรแต่
อ่า
ถ้าพูด
ว่าพอไปอยู่ในซี
พอเป็นเรื่องนี้ไงเราเชิดเราเราถึงถึงขาย
เราแบบว่าต้องมีความเป็นเจ้าชายไง
อ่
อ่าอ่า
ครับต้องแบบ
า
เจ้าชายเอามีมีลุก แบบความเจ้าชาย
keep look หน่อยครับ
แล้วชีวิตจริงล่ะ
ก็นี่ไง
เออ
<chuckles>
<chuckles> ยิ้ม
ถ้าใครอยากเห็นหนูด่าเฮียก็ไปดูในซีรีส์ฮะ <laughs> ด่าด้วยสายตาอะไรเงี้ย
อ๋อเขาควบคุม อ่าเขาเขาควบคุมเกมได้ใช่ไหมว่าเพราะซีรีส์เรื่อง
เออ
ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี้เขาเป็น ค่อนข้างใหญ่หน่อย
เพราะว่าในในตัวนิยายก็จะมีปรับเปลี่ยนด้วยครับผมในซีรีส์ก็จะมีปรับเปลี่ยนด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่ครับ
องค์ชายมีซีนใหญ่ๆเยอะไหมฮะ
ซีนใหญ่ ๆ เหรอครับ?
ใหญ่ทุกซีนนะที่ถ่ายมา
ใหญ่ทุกซีนคือ
เหนื่อยอ่ะ <chuckles>
ซีนของชายใหญ่ทุกซีน
เยอะนะครับ ซีนแบบ เหมือนแบบทุกช่วงของเนื้อเรื่องมัน
อืม
อืม
สำคัญหมดเลยครับ
เออ
ตั้งแต่แบบเอ่อ
เออ
ก่อนไปที่เอม เอมารี อย่างเงี้ย เอมารีก็เป็นประเทศสมมุติที่
เออ เออ
ชลันมาตามคณินกลับไปครับ
อย่ามา
ช่วงก่อนที่จะเข้าประเทศก็ซีนสำคัญ ๆ เยอะนะซีนใหญ่ถ่ายยากเยอะครับ
เออเออ เออ
ซีนที่ไม่เคยถ่ายมาในชีวิตด้วยนะหนูแบบว่า
แล้วพอ ใช่ เออ แล้วพอยิ่งเข้าวังไปแล้วอะ
<chuckles>
ก็ยากเหมือนกันครับ
อยากเออ
ใช่ อืมเลย
เพราะต้องมีความเป็นองค์ชายเข้ามา
ใช่ครับ แล้วไหนจะแบบว่า วังน่าจะต้องแบบยิ่งใหญ่ แล้วก็มีแบบองครักษ์เยอะแยะมากมายครับ เล่นก็ยากแล้วก็
มีเฮียมีเฮียแค่คนเดียว
อ่ามีคนเดียว
ของพลัง
ก็จะมีคนอื่นด้วย
อ่า
อะอย่างอย่างเฮียค่ะ
ครับผม
ใน part ของเราจะหล่อเท่คูลไหมคะ
เอ่อสนุกฮะสนุกเราก็ได้ซ้อมบูแล้วก็เรารู้สึกว่า
ตอบไม่ถูกคำถาม
อะไรนะ
ก็ถามว่าหล่อไหมเทพครูไหม
หล่อไหม
เออ
คูลคูลไหมคะกับบทบาทนี้
เออ
สำสำหรับผมในใน character เรารู้สึกว่ามันเกินตัวผมไปหน่อย
เอาจริงเหรอไม่จริงสิพี่ซีหล่อนะ
ใช่ เหมือนเทียบไม่เท่า
อ่า
ก็ก็ประมาณหนึ่งฮะ
อ่า
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
<laughs>
รู้สึกว่ามันต้องมีแบบมาดแล้วก็แบบอ่าบุคลิกด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีการบู๊อะไรเงี้ยแล้วปกติถ้าพูดตรงๆก็เส้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เส้นยึดมันเลยต้อง warm มันเลยต้อง warm หน่อย
เส้นเส้นยืดน่ะ
warm เยอะเออ
อ่า
เตรียมความพร้อมร่างกายยังไง
เราเราเรามีเรามีฉากแอคชั่นฉากบู๊เยอะเหรอพี่ซี
โหไปไปหลายซีนแล้วเหมือนกันฮะไปหลายซีน
เยอะครับ อ้อ
บางทีก็แบบว่าเหมือนเราต้องทวนไปด้วยเพราะมันเยอะอะไรเงี้ยก็มาทวนกับหนูนี่แหละแล้วหนูแบบอืม
อืม อ่า
<chuckles>
<chuckles> มาทวนกับหนู
ทำไม ให้ให้หนูเป็นคู่ซ้อม
<chuckles> มาทวนกับหนูแปลก
<laughs> มา
แกล้งหนูแกล้งหนู
มาเจอกับหนูมาซ้อมบทกับหนู
หนูยืนเป็นกระสอบ
ๆมาซ้อมแอกชันกับหนู <chuckles>
ใช่กับหนู
เป็นคู่ซ้อมได้ไหมเป็นคู่ซ้อมแอคชั่นได้ไหม
เออเออ
ไม่ได้
อะไรนะฮะ
ได้ไหมคะ
ครับ <chuckles>
ไม่ได้เนาะ
ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะหนูไม่ได้ซ้อมมาแต่ถ้าหนูก็เคยคิดนะว่าหนูเราควรบู๊กันสักหนึ่งแมตช์ไหม
เออ เออ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำกันหรือยัง
ถ่ายไปแล้วยี่
ถ่ายไปแล้วเนาะ
คิวสิบสิบห้าสิบหกแล้วฮะ
สิบหก
ประมาณสิบหกครับ
หกวันนี้
ใช่ อย่างวันนี้ที่เราไม่ได้ไปก็ อุ๊ย เหมือนเป็นซีนแรก ๆ ที่ได้เข้าวัง
อ่า
ใช่ วันนี้เหมือนเขาแบบ อ้อ จัด จัดหนักแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ แล้วครับ
อืม
ก็อดใจรอเนาะ
จัดหนัก
ทุกคนลุ้นมากกับซีรีส์เรื่องนี้ของเธอสองคน
ผมก็ลุ้นครับ ตื่นเต้นน่ะอยาก
ลุ้นเหมือนกันฮะ
นี่อยากข้ามไปตอน on แล้วครับ ตื่นเต้นน่ะ
คืออยากจะคืออยากจะบอกว่ามันมันสนุกมาก
อยากดูแล้วอะ
ตอนที่หนูบอกว่าตอนตอนที่แบบบทมาแล้วฮะบทมาแล้วแบบผมยังอ่านไม่ถึงไงอุ้ยตอนเข้าไปในวังอ่ะสนุกมาก
เออ มันสนุก
หนูแบบสนุกมากอยากจะอ่านต่ออะ
ใช่ครับ ชอบ
<chuckles>
ชอบเนื้อเรื่องมาก ขนาดแบบ เอ่อ ช่วงที่เพิ่งอ่านบท อย่างเงี้ยครับ อ่านเองแล้วแบบ อุ๊ย อยากอ่านต่ออะ แล้วตอนนั้นบทยังมาไม่ครบครับ ต้องรอ
ทยอยมา
รอไม่ไหวอะ เลยต้องแบบ
มันสนุกใช่ไหม
ใช่ครับ เลยต้องเอาเนื้อเรื่องย่อ ๆ มาอ่านต่อ เพราะว่ามันค้างคาครับ
แต่ละขายขนาดนี้ก็อยากดูแล้วเนาะ
อืม
อดใจรอกัน
สนุกสนุกครับสนุก
อีกนิดนึงเนาะ นี่มาถามของ part เดี่ยวของแต่ละคนบ้าง นุนิวขาเห็นว่าเตรียมเดบิวต์เนาะ
อ๋อใช่
อืม
ไม่ไม่เพลง
ครับ เดี๋ยว เอ่อ วันที่ ยี่สิบ นี้ครับ ประมาณอีก เก้า วัน ก็จะมีเพลงซิงเกิลญี่ปุ่นครับที่จะปล่อยออกมาครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นแทบทั้งเพลงเลยครับ ใช่ เป็น เรียกว่าเป็นเพลงเดบิวต์แล้วกันครับ
อืมเด
สำหรับภาษาญี่ปุ่น
เดบิวต์เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
หรือว่าหรือว่าทำทำกับทางญี่ปุ่น
จดจด
ทำกับทางญี่ปุ่นเลย
โดยตรงเลยเนาะ
ทำมาจากญี่ปุ่นเลย
ครับ ใช่ครับ
ทีมทำเพลงทีม produce เป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยเหรอนี่
มีพี่แอมด้วยครับแล้วก็ทำกับทางญี่ปุ่นครับ
อ่าพี่แอมร่วมด้วย
เรียกว่า ช ช่วย ช เอ่อ โค กันครับ
โคกัน
ใช่ แล้วก็ แต่ว่าช่วงอัดเพลงก็ไปอัดที่ญี่ปุ่นเลย แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
อ่า เพลงนี้ใครแต่งอ่ะพี่แอมแต่งเหรอหรือยังไง
การทำ
เอ่อ
เป็นลิฮะ
ใช้คำว่า
แต่ง
ร่วมเหรอ
พี่แอมแต่ง
ร่วม
แต่งน่าจะประมาณแต่งร่วมนะครับ
แต่งร่วม
ถ้าผิดพลาดยังไงขอโทษพี่แอมด้วย นะ <chuckles>
<laughs>
ยากไหมลูกกับการทำงานของ part ที่แบบเราต้องทำกับต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศอะไร
อ๋อ เรียกว่ายากไหม ผมว่าถ้ายากจะยากเรื่องภาษาอย่างเดียวครับ เพราะว่าเหมือนเวลาเราคุยกันก็ต้องมีพี่ล่ามคอยช่วยแปลครับ แต่ว่า อย่างอื่นไม่ยากเลย เพราะว่าเหมือนเราชอบ เหมือนเราใช้เสียง เสียงเพลง เสียงดนตรีในการแบบ blend เข้าหากันน่ะครับ
เรา
เหมือนเรามาด้วย mood ที่ดีต่อกัน แล้วก็แบบเวลาทำงานเราก็แฮปปีกันทุกคน
อ่า
อย่างเงี้ย แล้วมัน ส ก็เหมือนคุยกันง่ายครับ ใช่ จะติดเรื่องภาษาอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
spoil mood เพลงหน่อยไหมคะ
เพลงเออเพลงนี้โทนมันจะมาแบบญี่ปุ่นไหมมีดนตรีญี่ปุ่นเข้ามาด้วย
ญี่ปุ่นเลยครับเพลงนี้คือแบบ
ญี่ปุ่นเลยเหรอ
โอ้โฮ คือถ้าเปิดที่เมืองญี่ปุ่นได้คือไม่ติด ผมว่าไม่ ไม่ติดเลยนะ เหมือนแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วในเมืองญี่ปุ่น เงี้ย เปิดเพลงเนี้ย คนจะไม่ เอ๊ะ ว่าทำไมถึงเปิดเพลงนี้ที่ญี่ปุ่น
ว่า
อ่า
เออเพราะเป็นเพลงญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ในเรื่องของเนื้อหาเพลงมันยากมากน้อยขนาดไหนนุนิวมันเพราะว่าเป็นร้องเป็นญี่ปุ่นมันจะสื่ออารมณ์อะไรอะไรยังไงแต่ละนักร้อง
อ๋อ จริง ๆ ก็ตอนที่ เอ่อ มีเนื้อเพลงมา ผมก็อ่านความหมายครับ แล้วก็พยายามแบบทำความเข้าใจในระดับหนึ่ง แล้วก็ตอนร้องก็เน้นแฮปปี ๆ เข้าไว้ครับเพลงนี้เป็น
อืม
mood แบบ
อ่าโทนมูดโทน
สวย ๆ
อ่า
น่ารัก ๆ อเอ่ออาจจะไม่น่ารักมาก
มือสวย
อืม
แต่ว่ามีความแฮปปีครับ
อ่าไม่ได้ซึ้ง
ซึ้งไหม เอ่อ ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นครับไม่ร้องไห้ครับ <chuckles> เพลงนี้ฟังแล้วต้องมีแต่รอยยิ้มครับ
อ่าฮะ ไม่ร้องไห้ เป็นเพลงแบบ happy happy
ใช่ครับ
ช่วงปลายปลายปี
ใช่ครับ
พี่ซีมีแอบได้ฟัง
ๆฟังแล้วครับฟังแล้ว
อ๋อคือว่าอ่ะอ่ะให้ขิงเลยเอาลูกอ่ะ
โอ้โห
<chuckles> ฟังแล้ว
ก็ตอนแรกว่าจะขิงก็ไม่ขิงดีกว่า
เออ
คนมีสิทธิกัน
ยังไงคะพอฟังแล้วมันรู้สึกยังไงคะ
ถ้าให้ขิงให้ขิงเรารู้สึกว่าเป็นเพลงอย่างที่หนูบอกไว้มันดีครับไว้มันดีฟังแบบอย่างที่บอกว่ามันเป็นเพลงแบบฟังที่ญี่ปุ่นแล้วแบบว่าสบายๆแนวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อืม
ถ้าจะให้ spoil ก็ไม่ได้มีแค่เพลงนี้
ว้า
ว้าว
ว้
ว
อ่ะเขาเปิดมาขนาดนี้แสดงว่ามีหลายเพลงด้วย
าว อุ๊ย ตายแล้ว
<laughs> อันนี้บอกเยอะก็ไม่ได้เยอะนะหนู
<laughs> อุ้ยตายแล้ว
ก็จริงครับ <chuckles>
ก็หนูก็ทำเพลงมาเรื่อยๆ
อา เดี๋ยวนี้มีอีกครับ <chuckles>
เพลงแบบเยอะเกินจนแบบว่าอันไหนจะเป็นอันไหนไม่รู้แล้วตอนนี้
คือคือทำกับญี่ปุ่นเหรอคะที่จะทำ ต่อไปเรื่อยๆในซิงเกิลต่อไป
อ๋อที่มีอีกเป็นเอ่อ
ใช่
ซิงเกิลหนู
อีก อีกอย่างหนึ่งครับ ใช่ แต่ยัง อันนี้อุบ
ถูกนะ
เลยครับ
อ๋อครับอุบครับ
อืม
แต่ก็จะได้ฟังเร็วๆนี้ใช่ไหมคะซิงเกิลนี้
อื ม
ยังไงครับ
ซิงเกิลนี้จะได้ฟัง
ซิงเกิลนี้ อ๋อ ซิงเกิล สำหรับซิงเกิลญี่ปุ่นครับ ก็ได้ฟังวันที่ ยี่สิบ ครับ ปล่อยแล้วก็รับชม เอ็ม วี ฟังเพลงพร้อมกันเลยวันที่ ยี่สิบ ครับ
มีพระเอก เอ็ม วี ไหมคะ
ผมนี่แหละ ครับ <laughs> เอ็ม วี นี้เล่นคนเดียว ครับ
ไม่ได้เล่นคนเดียว
เหงาเหงาแล้วลูก
ถ่ายที่ไหนนี่
อุ๊ยเหมือนพูดสปอย
เอ้ย
สปอยล์เลยอะ
เอ อ นุนิวมีถ่ายที่ไหนญี่ปุ่นหรือที่ไทย
เขาร้องมาตั้งนานแล้วหนู
เออ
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 ถ่าย <chuckles> ญี่ปุ่นครับ
<laughs>
ถ่ายญี่ปุ่นด้วย
ถ่ายที่ญี่ปุ่นครับ
ทั้งทุกอย่างที่ญี่ปุ่นหมดเลย
ญี่ปุ่นหมดเลยครับ อันนี้พูดได้เพราะเป็นเพลงญี่ปุ่น
เออ
<chuckles>
แล้วเพลงนี้จะไปจะจะโปรโมทที่ญี่ปุ่นด้วยไหมฮะนุนิว
อืม คิดไปครับเพราะว่า
อืม
เอ่อ อย่างช่วงต้นเดือนหน้า ใช่ เดี๋ยวผมจะมี เอ่อ ยก Dreamcatcher คอนเสิร์ตครับ ไปจัดที่ญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่น
ที่โตเกียวครับ ใช่ แต่ว่า สเกล จะเล็กลงพอสมควรเลยครับ เพราะว่าด้วยเนื่องจากกฎระเบียบของทางญี่ปุ่นว่า จัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งไม่ให้เกินกี่ชั่วโมง ๆ ครับ
แต่แน่นอนก็ยังมีแขกรับเชิญที่เป็น
ใช่
พา
พี่ซีไหมคะ
พาไป
ไม่ได้
ไม่รู้เหมือน
ด้วยไหม
มีแขกรับ
กันครับ
พาไปไหม
เชิญ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
กันกัน
ไปคนเดียวมันเหงา
<chuckles>
เออ
เธอต้องมาด้วยกัน
ก็อาจจะอาจจะมีไปแต่ไม่แน่ใจว่าวันไหนครับผม
นี่ถามใน part พี่ซีบ้างเป็นไงบ้างคะซุปเปอร์ซานเออ
อ๋อซูเปอร์ซันก็ก็มีมีหลายโปรเจกต์ครับผมปีหน้าก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นเอ่อ spoil ยังนะได้แหละมั้งก็อาจจะได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆจากซูเปอร์ซันนะครับผมที่ยังไม่เคยทำกับใคร
สมัคร
ลืมไปว่าเป็นแบรนด์ตัวเอง
สมัครเออ
<chuckles> แล้วแต่
ก็เนี่ยเมื่อกี้ก็คือคุยกับตัวเองอยู่
เฮียเลย
เออ
<laughs> ก็เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีอะไรแบบที่ยังไม่เคยทำครับผม
<chuckles>
เออ
แล้วก็อาจจะทำให้ดูมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นตัวผมมากขึ้น
มีด้วยเหรอที่
ให้มันชัดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ที่พี่ซีไม่เคยทำ
อ่ะอันนี้ที่ทำครับแต่เรารู้สึกว่าอยากแบบ represent ในอีกแบบที่เรารู้สึกว่าอยากจะ
อ๋อ
ทำเอ็นอีกรูปแบบหนึ่งไม่ถึงกับ
อืม
rebrand แต่หมายถึงว่าอยากทำให้มันมีอะไรมากขึ้นสำหรับตัวเราอะ
อืม
ใช่ครับ
เห็นว่าจะมีปล่อยซิงเกิลด้วย
ใช่เครียดเลย
นั่นแน่
เครียดเลยทำไม
เอาทำไมอ่ะ
เครียดเลยเพราะว่า <laughs> คุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคาะเพลงแล้วเราเลือกเพลงแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นซิงเกิลแรกอ่ะเหมือนเข้าใจพี่หนูแล้วมันแบบเรารู้สึกอย่างอย่างที่บอกอ่ะเราก็ฝึกการร้องมากขึ้นแล้วก็ เอ็ม วี ก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยเพราะเป็นเพลงแรกด้วยจะให้เรียกว่าเดบิวต์มันก็ดูแปลกๆเราก็เลยรู้สึกว่าทำเพื่อความสุขทุกคนแล้วก็เพื่อความสุขตัวเองเราได้ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยครับ
ปรึกษารุ่นพี่สิคะ
โอ้โฮ
ก็บอกหนูอย่าเอาไปร้องนะหนูไม่มีใครฟังเฮีย
เอาอย่างนั้นเลยมีข้อมีข้อหนึ่งข้อห้ามข้อหนึ่งก็เลยเอออย่าเอาไปลอง
แต่เอามา cover ด้วยกันได้แต่อย่าเอาไปร้องนะหนูเดี๋ยว
มันไม่เหมือนกันเพลงเฮียก็ต้อง
เออ
เออ
ฟังของเฮียสิ <chuckles>
<laughs> ฮะเพราะ
ใช่ครับ เพราะมาก
เพราะมากเพราะมาก
อ่าน่าแสดงว่าเราฟังแล้วอ่าฟังแล้ว
อันแน่จะขิงว่าฟังแล้ว ในดูการันตีหน่อยสิคะ แค่ไหนลูก
เพราะครับ
เพราะว่าเพราะเพราะ
ฮะ
จบ
เพราะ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 อะไรเพราะเพราะ
เออ
เพราะเพราะว่าคนร้องเป็นเฮียครับ
อ่
เออ
อา
า
ทุกคนกลับได้ละ
<laughs> กลับบ้านทุกคน
<laughs>
แต่ดีฮะแต่ดีเป็นเป็นเพลงที่ไว้ดีมากครับผมแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆ
กลับบ้าน
เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วคะ
ใช่เป็นเพลงอ่าไม่ช้า medium medium
อืม
อ่า
ครับผมมีจังหวะหน่อยอะไรเงี้ย
เนื้อหามาจากตัวซีเองเลยหรือเปล่า
มีมีเกินประมาณเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ดนตรีด้วยฮะใน part ดนตรีด้วย
ดีด้วยก็มาจากซีเหมือนกัน
ใช่ครับผมเราชอบมาก
ยากที่สุด
เราต้องรอติดตาม
ยากที่สุดของการทำซิงเกิลนี้ของพี่ซีคืออะไร ความยากที่สุด
ความความความ
ร้องเพลงอะฮะ
ความ
การร้องนี่แหละ <chuckles> เพราะเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็น แนวร้องที่มันมี
อืม
มันมี dynamic มากขึ้นลงอะไรเงี้ยแล้วจังหวะอะไรเงี้ยใช่
มีอะไรอีกเยอะ
อาจอาจจะเพราะกว่า ร้องสดอาจจะแบบ เร็วๆนิดนึง <chuckles> ใช่ครับผมก็รอติดตาม
อืม แต่เหมือนว่า พี่ซีก็ไปซุ่มมาเยอะเหมือนกันนะเกี่ยวกับการ ร้องเพลงเนี่ย
จริงๆผมตระหนักมากเลยนะเวลาแบบว่าอัดอะ
แบบว่า
พอไปพอถูพอไถไปได้แต่พอมาอีเวนต์อะ
อ่า
มันจะมีความเป็น ความถนัดของตัวเองอะของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามฝึกให้มันมีแบบว่า
อ่า อ่า
น่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
รู้สึกไหมครับว่าตัวเองร้องเพลงดีขึ้นหลายคนบอกว่าเออเห็นพี่ซี
นี่เลย
เฮ้ยจริง
แล้วป่ะยิมมี่เห็นพัฒนาการของซีในการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอแฟนคลับแต่ละคนบอกให้มั่นใจมากขึ้นหน่อยนะมั่นใจมากขึ้นหนูก็ยังบอกมั่นใจมากขึ้นโอเคโอเคมั่นใจสู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลอง
ดีขึ้นจร
ๆแต่แต่เพิราะเพราะ
ง ๆ
อ่า
เพราะขึ้นมากจริง
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เฮียด้วย ผมด้วยครับเหมือนแบบเรา
อืม
อันนี้เมื่อกี้ชมตัวเองเหรอ
ก็ ไม่ใช่ ก็ โอ้โฮ เฮียร้องมา สาม ปีแล้ว
เออ
ถ้าไม่ดีขึ้นก็คือ
ๆก็ก็
ไม่ร้อง แล้ว <laughs> ให้ดีขึ้นหน่อย
ได้
<chuckles> ดีกว่า
จริงๆก็ได้จริงๆก็ได้หนูเป็นแบบอย่างเหมือนกันฮะเพราะว่าหนูชอบร้องเพลงแล้วก็ตั้งใจร้องมากเพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนหนูก็เป็นแบบ ครูอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยแบบว่าให้ร้องหรือว่าให้ตั้งใจในการร้องหรือว่าแบบร้องให้ถูกวิธีอะไรเงี้ยครับผม
แล้วซิงเกิลนี้จะได้ฟังเมื่อไหร่คะพี่ซี
ปีนี้ครับแน่นอน
แน่นอน
เพราะมี
แล้วสองแล้ว
วันถ่าย เอ็ม วีแล้ว
เหลือเดือนเหลือเดือนนิดๆนึงแล้วนะ
<chuckles> ปีนี้
ปีนี้แต่ว่า
ใช่
เหลือ
ครับ
เอ็มวีเดี๋ยวกำลัง
เดือนนิดๆแล้วนะ
ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านี่แหละครับ <laughs>
นี่เลยนี่เลยบอกเลยเลยกดดันอยู่นี่ <chuckles>
เออเออ
แต่สนุกฮะสนุกก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรสิ่งอะไรแบบที่ใหม่ๆท้าทายดีก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะเป็น เอ็ม วี ยังไงเป็นเพลงแบบไหนแล้วก็จะถ่าย เอ็ม วี มาเป็นยังไงก็รอติดตามแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะเพราะว่าตัวผมชอบมากฟังได้เรื่อยๆเวลาเปิดขับรถไปด้วยอะไรเงี้ยโอ้โห
อืม
ไปด้วย
เพราะแน่นอน
ขี่จักรยานได้ไหมขี่จักรยาน
ใช่
ขี่จักรยานเห
ขี่
ขี่จักรยานแล้ว
รอครับ
จักรยานไม่ต้องมา
ฟังไปด้วย
จักรยานก็ได้ใส่หูฟังครับผม
อ่ะหลายคนอยากได้ปีใหม่ค่ะปีใหม่อวยพรปีใหม่หน่อย
ในพรปีใหม่
ไปคนไปคน
รวมเลยเหรอเอาเอาคนรวมเลยเหรอ
ไม่ไม่คนอื่นคนอื่นไม่ไปคนอื่นคนอื่นเขาจะเอา
ปีใหม่ ก็ขอให้รักกันดี
เออ
อืม
เหมือนใคร
ๆฮะ
รักกันยังไงรักกันดีๆรักกันยังไงรักยืนยง
รักกันดีๆก็มีแต่ความสุขไงครับผม
อ่า
เออใครมีแฟนก็รักกันดีๆรักกันนานๆนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ขอให้ มีแฟนแต่ใครที่แบบ อ่าหาไม่ได้ก็ขอให้อยู่ให้ได้ครับผม
โอ้โฮ แรงมาก
ไม่เดี๋ยวสักวันมันก็เจอ
เออ
เออ
แรง
แรงมาก
<chuckles>
อยู่ให้ได้ <chuckles>
อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวก็เจอเออเดี๋ยวก็เจอ
อ่ะ
ไม่เป็นไรก็มารักพวกคุณ เนาะต้องมารักพวกคุณถ้าไม่มี
อะไรนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ เป็นแฟนผมก็ได้มา
อืม
อ่ะนุนิวบ้างนุนิวบ้างนุนิวบ้างนุนิวอวยพรบ้าง
แฟนคลับแฟนคลับ
ครับ ก็ ปีใหม่นี้ อืม ขอให้สิ่งดี ๆ เข้ามานะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ออกไปให้หมดเลย ใช่
ไปสิ
แต่ว่าไม่ใช่ ZeeNuNew นะครับที่จะออกไป
แต่พี่จะหายไปนะลูก
<chuckles> ก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วกันครับ ขึ้นปีใหม่แล้ว ปีหน้าก็เดี๋ยวจะมีแบบว่า เอ่อ ผลงานอะไรเยอะแยะเลยที่คอยมอบความสุขให้ทุกคนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะยังรอดู รอชมพวกเราอยู่นะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ปีหน้าอวยพรอะไรอีกดีอะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใช
สมหวังปรารถนา
่ อ้อ
ขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆมาเจอซี-นุนิวบ่อยๆ
ใช่
แล้วเป็นกำลังใจให้เยอะๆ
นั่นแหละครับ
อืม
<chuckles> หนูอวยพรไม่เก่งอะ <chuckles>
อวยพรไม่เก่งนี่โดยรวมก็อยากให้แบบว่าเอ่ออะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ มันจะเจอทุกปัญหาเลยเนาะเราก็แบบว่ามีสติแล้วก็รับมือกับปัญหาแล้วก็ลุยต่อไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่า ผมคิดเสมอเวลาที่เราเหนื่อยหรือว่าเจอปัญหาอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเราต้องมีคนที่เหนื่อยกว่าเราแล้วเจอปัญหาเยอะกว่าเราอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นแบบหนึ่งกำลังใจก็เราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับขอให้มีความสุขกับปีใหม่ด้วยแล้วก็อย่าลืมไป อ่างานอีเวนต์ช่วงสิ้นปีของเรานะฮะเยอะครับผม
อืม
อ่ะเครียดอีกแล้ว
ที่ฮะ
เพลงเยอะเกินในหัวตอนนี้
โอ้โฮ เดือนหน้าหลายที่มากเลยครับ
หลายที่ฮะหลายที่
ใช่ครับ เรียกว่าเดือนหน้าคือได้ฟังเพลงฉ่ำ
enjoy กัน
ๆ เลยครับ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ